อ๋อไม่เอา
เอา อันนี้เอา
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยว่าจะ อ๋อไม่ต้องลงมาแล้วนะผมขอโทษนะครับที่ให้รอนะ <laughs> พอดีว่าเดี๋ยวว่าลิเกมันจะช้าไงผมกลัวลิเกช้าเพราะผมเล่น
มาเอามาแบ่งกันเลยมา ช้าต้องขอโทษเขาเนี่ย
เฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องหรือไงวะ ตอนนี้มาอยู่บ้านข้า ไปเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน ตอนเนี้ย ทำของที่ข้ารักที่ข้าหวงที่หลุดเสียหายไว้
ครับครู
ตอนนี้พามาถึงที่แล้วเอาไว้
ไม่เอาครับ
กลับ จะรีบไปไหน บ้านอยู่แค่นี้ไม่ไกลหรอกใจเย็น เข้าใจไหมเนี่ย พูดนี่คิดไปด้วยสิฮะ
ครับ
ตอนเองมาอยู่บ้านข้าเนี่ยไปทำของรักที่ข้าหวงที่สุดเนี่ยเสียไว้ตอนนี้พามาถึงที่แล้ว เอาไหม
เอ่อ ไม่เอาครับครู
กลับ พ่อเป็นเป็ดหรือไงกลับมากลับอยู่ได้ บันทอ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาครับ
ยืนยันแล้วไม่เอา
ครับครู
ดี เมื่อมึงไม่เอา กูก็ยกให้
เออ
ชัดกว่านะมันเวลา มาเป็น60
พูดอะไรอ่ะ
ฮะ
พูดว่าอะไร
บอกช่องแอร์
ช่องแอร์
มานี่ นี่ไง ของที่มึงทำเสียไว้ พามาให้แล้วไป
เพลิน เพลินเองเหรอเนี่ยโอ้พี่ก็นึกไม่ออก พี่ก็คิดอยู่ว่าพี่ทำอะไรเสียขอกอดหน่อย คิดถึงมากเลย
นี่
อากอดกันเข้าอาซิอาจูบกันเข้า อากอดกันเข้าอาซิอาจูบให้พอ
เป็นบ้าเลย ฮะ เพลงทั้งเอกเขากำลังกอดกันอยู่นะ
ก็แฟนข้าไปกอดไปจูบกับคนอื่น
อ๋อเสียใจ
ข้าก็เสียใจร้องเพลง
โอ้จะเสียใจร้องอย่างนี้ไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงเสียใจมึงต้องร้องเพลงยอดรัก
ยอดรัก
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ยอดรักมะเร็ง
เป็นมะเร็งเอาร้องของสายันก็ได้
ไม่เอา
ทำไมอีกล่ะ
เขาไม่ถูกกับยอดรัก
ไม่ถูกกันยังไง
เขาไม่เชื่อว่ายอดรักเป็นมะเร็ง
แล้วมึงจะร้องเพลงอะไร
เอาเพลงแบบว่าใหม่ๆหน่อย
เพลงอะไร
เอาสตริงนิดนึง
ได้ เฮ้ยถอดเกงด้วยเหรอ
ไม่ได้ถอดขึ้น ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีฮัลโหลประชาชนเม เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยววันนี้บุดาบุดาอาเอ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 วะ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 เอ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 
อ๋ออันนี้ต้องอย่างนี้แยกกันอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
แกะตั้งนานไม่ได้ที
ไป
ครูดูอยากเต้นนะครับครู
เอ๊ะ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 
โอ๊ย
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอวเอวเอว
เฮ้ย ฟังนะ
ถึงว่าสิทธิ์รักแม่ดูเลย
ลูกสาวกูมีคนเดียวยกให้มึง
ครับครู
แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดพี่เพลินต้องเสียน้ำตาแล้วกลับมาหากู วันนั้นแหละคือวันตายของมึงจำไว้
ขอบคุณมากนะครับครู
ไป